ส่งมาให้เยอะแยะเลย คงไม่รู้หรอกว่าเราก็มีที่เสียบปากกาเลิฟเหมือนกัน
ฟรีจากมัมลูกกลิ้งขนาด ยี่สิบแปด มิลลิลิตร ที่เสียบปากกาเลิฟมูลค่า สิบบาท
ได้เพิ่มอีกสีหนึ่งแล้ว
วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมศกนี้
พ่อขาบ้านต้นไม้สวย
โอ้โห บ้านน่าอยู่จัง ทำไมถึงเลือกสร้างบนต้นไม้นี้ล่ะ
เพราะต้นไม้นี่แข็งแรงนี่ครับ ไม่โยกด้วย
ต้นไม้แข็งแรง เพราะมีรากฐานที่มั่นคงรองรับ ฟันของพวกเราก็เหมือนกัน ต้องมีเหงือกแข็งแรงเป็นฐานรองรับ แปรงฟันอย่างถูกวิธีด้วยเปปโซเดนช่วยให้เหงือกแข็งแรง เออเรียมและฟลูออไรด์ช่วยให้ฟันขาวสะอาด ป้องกันฟันผุได้ผล ฟันแข็งแรง เหงือกแข็งแรง
แบบนี้ไงครับ
เปปโซเดน
ก้อยเห็นครีมนวดผมคลินิกของพี่ไหมจ๊ะ
ไม่เห็นนี่คะ
คลินิกครีมนวดผมขจัดรังแค
คะเห็นครีมนวดผมของหนูไหมคะแม่
ไม่เห็นจ้ะ อยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า
ใครเอาไปไหนนะ
หาอะไรกันเหรอฮะ
คลินิกครีมนวดผมขจัดรังแคใหม่หนึ่งในครอบครัวคลินิกสูตรเย็น
ถึงจะยับแค่ไหนคุณกับเตารีดก็ยิ้มได้ ไอออนเมรีดสวยเรียบเฉียบพลัน
พิเศษจากฟิลิปส์โทรทัศน์สีที่ได้รับเลือกอย่างเป็นทางการในกีฬาโอลิมปิก หนึ่งเก้าแปดแปด ให้คุณเป็นเจ้าของวิทยุเทปโอลิมปิกเซ็ตมูลค่า หนึ่งพันสามร้อย บาทได้เพียง หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เมื่อซื้อโทรทัศน์สีหรือวิดีโอเทปฟิลิปส์รุ่นใดก็ได้ด่วนถึง สิบห้า ตุลาคมศกนี้
ลักซ์พิเศษคอลเลกชันใหม่
เปิ้ลชอบ เปิ้ลว่ามันดีออก
สบู่ครีมน้ำนมสำหรับผิวธรรมดา
เปิ้ลว่ามันใช่เลยล่ะ
ช่วยบำรุงผิวธรรมดาให้นุ่มเนียนสดใส
เรื่องดูแลผิวเนี่ยไม่ยากเลย ถ้าได้สิ่งที่เข้าใจจริงๆ
สบู่สามแบบเพื่อสามผิวพรรณแบบไหนจะเหมาะกับผิวคุณ
สำหรับเปิ้ลใช้สบู่ครีมน้ำนมของลักซ์พิเศษค่ะ
ถ้าความอร่อยทำให้คุณยิ้มไม่ออก เคี้ยวเดนทีนหลังอาหารปากสะอาดลมปากสดชื่นเดนทีนมีสามรส
คอนเสิร์ตนางงามจักรวาลเพื่ออีสานเขียวพร้อมแล้ว ด้วยปณิธานที่มุ่งมั่นของเธอ ปุ๋ยพรทิพย์นาคหิรัญกนกขอเชิญชวนชาวไทยที่รักทุกคนร่วมแรงใจเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของพื้นแผ่นดินอีสานในคอนเสิร์ตนางงามจักรวาลเพื่ออีสานเขียวด้วยความร่วมมือจากกองทัพบกธนาคารกรุงเทพหนังสือพิมพ์เดลินิวส์สมาคมเพื่อนแคลิฟอร์เนียลิตเติ้ลดักโฮเทลกรุ๊ปและไทยทีวีสีช่องสามพร้อมศิลปินเพลงดังทุกค่ายทุกประเภทรวมน้ำใจครั้งสำคัญชมการแสดงชุดพิเศษการร้องเพลงแฟชั่นโชว์ชุดไทยจากพรทิพย์มิสไทยแลนด์เวิลด์และเหล่าดาราจอแก้วจอเงินทั่วฟ้าเมืองไทยคับคั่ง ถ่ายทอดสดส่งตรงถึงบ้านคุณ จากห้องบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์โรงแรมแอมบาสเดอร์วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ ตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง หนึ่งนาฬิกาเชิญร่วมซึมซาบประทับใจกับภาพประวัติศาสตร์ครั้งนี้พร้อมกัน คอนเสิร์ตนางงามจักรวาลเพื่ออีสานเขียวทางช่อง สาม
จักรวาลโลกลา